พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำเทปวัดที่สายเหล็กเคลือบไนล่อน 3 Speed 30 เมตรพัมกิน รหัสสินค้า 11110 งานวัดถูกต้อง ทนทาน หมุนเก็บไว 3 เท่า เรามา unbox กันครับ สินค้าแพ็คมาในกล่องอย่างดี body หุ้มยางกันกระแทกดูทนทาน สายเหล็กเคลือบไนล่อน หนา ไม่บิด ไม่ยืด สายป้องกันการขีดข่วน ไม่เป็นสนิม ไม่สะท้อนแดด ตัวเลขเด่นชัด สายกว้าง 13 มิลลิเมตร แม่นยำ ด้วยสายวัดแบบ zero point หน่วยวัดแบบเซนติเมตรและนิ้ว ระบบหมุนแข็งแรง เก็บเร็วขึ้น 3 เท่า มาพร้อมตะขอแบบเหล็ก ตะขอแบบพลาสติก สามารถล็อกสายวัดได้ เหมาะกับงานวัดที่มีพื้นที่กว้างมาก ๆ และนี่ก็คือเทปวัดที่สายเหล็กเคลือบไนล่อน 3 Speed 30 เมตรพัมกิน งานวัดถูกต้อง ทนทาน หมุนเก็บไว 3 เท่า จัดไปใส่ตะกร้า พัมกินช็อปคุ้ม 3 ต่อ ต่อที่ 1ช็อปสินค้าเครื่องมือช่างพัมกิน 2 ชิ้นลด 5% ช็อป 3 ชิ้นลด 10%ต่อที่ 2 รีวิวสินค้าพัมกินรับทันที คูปองส่วนลด 200 บาท ต่อที่ 3 ช็อปครบ 3,000 บาท รับฟรี เสื้อพัมกิน Limited Edition มูลค่า 290 บาทพัมกินช็อปคุ้ม 3 ต่อได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 สนใจสินค้าเครื่องมือช่างพัมกินและติดตามข่าวสารได้ที่ Line @pumpkintools